สาระดีๆนะคะที่จะมานำให้กับท่านผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพวันนี้นะคะ ผู้ที่จัดงานนะคะยืนอยู่ข้างๆคุณตุ๊กแล้ว แล้วก็ท่านอาจารย์วิรุณรัชตวาทนะคะ อยากให้ท่านนะคะเอ่อเอ่ยชื่อของท่านท่านเป็นใครนะคะ แล้วจุดประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ท่านได้รับนะคะ แรงบันดาลใจอะไร แล้วก็ประสบความสำเร็จแค่ไหน
ครับ
โอเคเชิญครับ
คะเชิญเลยค่ะ
ครับ ผมประสานจิรชัยสกุลนะครับ ประธานสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย วันนี้เป็นงานของสมาพันธ์เพื่อจัดขึ้นมาให้กับชุมชน แล้วก็พร้อมที่จะให้มีนักวิ่งหน้าใหม่เกิดขึ้นในวงการนะครับ จุดมุ่งหมายของสมาพันธ์และสสนะครับ เพื่อต้องการให้มีนักวิ่งหน้าใหม่ ให้ประชาชนที่อยู่ในชุมชนได้มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ เราเน้นไปที่นักวิ่งหน้าใหม่ แต่เราก็มีนักวิ่งหน้าเก่า หรือจากชมรมต่างๆ มาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลนักวิ่งหน้าใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นการทำงานของสสและสมาพันธ์ที่จะ จัดงานวิ่งละแวกบ้านนะครับ คืออยากจะให้ทุกคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมาออกกำลังกายโดยเช่น การที่เราขึ้นรถไปตลาดซื้อของกลับมาเป็นการเดินไปที่ตลาดเพื่อซื้อของโดยผ่านแอปพลิเคชันของวิ่งละแวกบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็สะสมทุกวันทุกวันเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็จะมีของรางวัลให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้มีสุขภาพที่ดี
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องกินยายาไม่ต้องสั่งเข้ามาจากต่างประเทศ ซึ่งมันใช้งบประมาณในประเทศเสียไปเยอะมาก เราต้องการเน้นให้ประชาชนได้มาออกกำลังกาย เพื่อมีสุขภาพที่ดี ไม่ต้องพึ่งยานะครับ แล้ววันนี้ที่มาจัดงานที่นี่ก็สำเร็จด้วยดี มีนักวิ่งมาร่วม สองสองสามร้อยคน
ประมาณ โอเค
นะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าเป็นชุมชนที่มาร่วมกับเราเนี่ยที่ไม่เคยวิ่งเลยนะครับ วันนี้มาถ่ายรูปกับผม
อ่า
ก็อย่างน้อยก็สามสี่สิบคน ซึ่งเราจะทำอย่างนี้ตลอดไปทุกๆชุมชนนะครับ ไปไปทั่วไปหมดนะฮะ
ถูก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 
และแม้กระทั่งต่างจังหวัด ซึ่งเรามีเครือข่ายภาคอยู่สิบภาคนะครับ
ค่ะ
เราก็จะกระจายงานอย่างเงี้ยออกไปสู่ต่างจังหวัดนะครับ เพื่อให้ต่อยอดมีนักวิ่งหน้าใหม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นการจัดงานวิ่งครั้งนี้เนี่ยเราทำเพื่อประชาชน แล้วก็ให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกินยาไม่ต้องใช้ยานะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ
ท่านประธานย้ำความเป็นแอปพลิเคชัน SMP ให้หน่อยครับ
อ๋อ
ตัวนี้อาวุธสำคัญเลยครับ
อ่า SMP คือวิ่งละแวกบ้านนะครับ
อ่า
วิ่งละแวกบ้านก็คือประชาชนทุกคนที่อยู่ในชุมชนได้มาออกกำลังกายที่บอกว่าไม่ต้องไปขึ้นรถเดินไปนะ
ใช่ใช่
แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันไป แล้วก็สะสมแต้มไปนะแล้วเราก็จะมีของรางวัลตอบแทนให้เป็นสินน้ำใจนะครับที่ได้สุขภาพได้
ใช่ ใช่ เขาเดินได้เขาเดินได้วิ่งได้
เดินได้วิ่งได้ แต่ไม่ต้องวิ่งหรอกครับคนสูงอายุ
ใช่ ใช่
ไปเดินไปจ่ายตลาดก็พอแล้วนะครับ
ใช่ ถูกถูกถูก
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องการให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ได้ออกกำลังกายทุกวันขยับเขยื้อนร่างกายนะครับ
ครับ
ไม่ต้องมากนะครับ วันหนึ่งสักห้านาทีสิบนาทีก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
คำถามสุดท้ายที่ถามถึงผู้ชมของเรา
ค่ะ และนี่คือไอเดียดีๆนะคะ ของโครงการ SMP ที่ท่านจัดให้นะคะ กับทุกท่าน โครงการครั้งต่อไปจะไปอยู่ที่จุดไหนคะท่าน
เออ
เออเรามีโครงการที่วางไว้แล้วนะสี่ที่นะครับ
เราจะตามไป
ค่ะ
ที่เกาะเกร็ดหนึ่ง
โอเค
ปทุมธานีนะครับ
โอเค
แล้วก็ในกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็สมุทรปราการเหลืออีกสี่ที่ที่เราจะ
เกาะเกร็ดปทุมธานี
ไป
เกาะเกร็ดปทุมธานี
ปิติอนันต์ก็สมุทรปราการ
โอเค
<coughs> ที่นะฮะ เราจะพยายามจัดงานอย่างเงี้ยเพื่อชุมชนให้ออกมานะครับ มีนักวิ่งหน้าใหม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ฝ่ายงานหนึ่งนะครับ ของดารุณา
โอ้
วันที่เก้า
นี่งานสำคัญ
อ่าเนี่ยก็ถามเราไป
วันที่เก้า
เดือน
เดือน
เก้า
กุมภาวันที่เก้ากุมภาวันที่เก้ากุมภาที่
กุมภาพันธ์
อาสนวิหารแม่บางเกิดบางนกแขวก
ค่ะ
สมุทรสงครามนะครับ
สุดยอดของงาน
งานนี้มีระยะห้ากิโลสิบกิโล ยี่สิบเอ็ดกิโล
ยี่สิบเอ็ดกิโล
แล้วก็สามกิโลด้วยเดินเพื่อสุขภาพนะครับ
โอเค
ไปร่วมงานนะครับที่วันอาทิตย์ที่เก้ากุมภานะครับ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าใครไปดารุณานี่อาหารการกินเพียบ สถานที่สวยงามใหญ่โตนะครับ แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเก้า
ครับ
กุมภา
กุมภาพันธ์
พัน
ที่อาสนวิหารแม่บังเกิดอำเภอ บางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามอย่าลืมนะครับเราพบกันนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่คือสิ่งดีๆนะคะ ที่รายการมาฝากให้กับทุกท่านนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณนะคะท่านเป็นมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
และนี่คือเรื่องราวดีๆสำหรับคนรักสุขภาพและเจอกันใหม่
เดี๋ยวเมื่อกี้เขา